โยสวัสดีครับทุกคน <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลย มันนานยังไงเพิ่งอัดไปไม่ใช่เหรอสองวันสองวันที่แล้วอ่ะ ก็คือเหมือนพอยิ่งอยู่คนเดียวมากขึ้น เรายิ่งได้ไอ้นี่มากขึ้นใช่ไหม จะบอกเลยว่าเหมือนแบบ ยังไงดีอะ เหมือนพอมันอยู่คนเดียวมันก็ได้เห็นว่า เออ ถ้าเราไม่เกิดการยึดติดหรือไม่เกิดการที่ หลงทางหรืออะไรพวกนั้นอ่ะ เราจะหาไม่หาทางอะออกมาจากความยึดติด เพราะอย่างเราตอนนี้เหมือนเรายังหลงใน power ที่เรามีใช่ไหม อย่างเช่น เออ เป็นลูกรักจักรวาลทั้งนี้นู่น ทุกอย่างก็ได้มาง่ายๆ ใช่ <laughs> มันก็ชิวๆอ่ะ มันก็เป็นช่วงๆของมันนะฮะ <coughs> แต่พอยิ่งแบบ ศึกษาอย่างหนังสือเล่มใหม่ใช่ไหม ยิ่งอ่านอ่ะ เราก็ยิ่งเห็นเลยว่า เออ แม่งจริงว่ะ หนังสือเขาก็เขียนถูก เพราะว่าเราใส่ใจบางอย่างมากเกินไป อย่างตอนนี้เราใส่ใจเรื่องการที่เราเป็น Starseed มากเกินไปเลยทำให้แบบหลายๆอย่างมัน อาจจะ โก๊งๆหน่อย หรืออาจจะแบบคนไม่เข้าใจเยอะหน่อย จนตอนนี้ก็ อืม นั่นแหละ เราก็หาทางใหม่ไปเรื่อยฮะ ทุกอย่างมันคือการที่ต้องใช้เวลา เพราะว่ายิ่งอ่านหนังสือเล่มใหม่ใช่ไหม เขาเลยยังบอกเลยว่า บางอย่างอ่ะ เราไม่เสียเวลาที่จะคิดไง เราเอาสภาพแวดล้อมมาเป็น ตัวที่ทำให้เรานั่นนี่นู่น <laughs> แล้วแบบ เออ มันก็จริง เพราะที่ผ่านมา เราก็เอาสภาพแวดล้อมมาเป็นตัวที่เราตัดสินใจเว้ย การทำตรงนี้เหมือนกัน เราอยากจะทำเพราะว่าเราเห็นคนอื่นทำแล้วมันทำได้ เราก็เลย <laughs> มาเป็นวีนั่งพูดตรงนี้ แต่ว่าเป็นวีแตกต่างจากชาวบ้าน เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ สภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันไง เพราะเราอ่ะ เราแม่งก็ ทุกอย่างอ่ะ คือโตมาด้วยตัวเองอ่ะ เพราะว่า ตั้งแต่เด็กยันโตอ่ะ คือเหมือนแบบเป็นคนที่ <laughs> โลดโผนจัดๆ ไม่เคยอยู่บ้านกับพ่อแม่ฮะ <laughs> พอเข้าช่วงวัยรุ่นใช่ไหม พอเริ่มเข้า อ่ามอต้น พ่อเราก็ไปบวชสิบปีอ่ะ เป็นสิบปีแล้ว แล้วตอนนี้ก็เพิ่งมาดูแลเขาใช่ไหม เราก็เลยไม่ว่าง แล้วก็แบบแม่เราก็เหมือนกัน พอเริ่มเข้าอยู่สู่มหาลัยเราก็ไปอยู่กับบ้านญาติ ไม่ค่อยคุยกับแม่ จนตอนนี้พอกลับมาอยู่เขาแป๊บนึง แล้วเขาก็เริ่มไปมีโปรเจกต์ใหม่ จนเขาก็เหมือนเดิม กลับสภาวะเดิมคือเขาไม่อยู่กับเราอีกแล้ว อืม เราก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> หลายๆอย่างมันก็เลยแบบ เออ เราต้องมานั่งดูอะฮะ ทุกอย่างเลย มันทั้งการที่ต้องคิดหรือว่าความยืดหยุ่นอะ เพราะบางอย่างเราก็ตัดสินด้วยความรวดเร็ว หรือว่าเราแบบ เออ ไวไปอะ ไม่ได้ดู เพราะบางทีคิดว่า เอ้ย คนมันต้องอย่างนี้ได้สิวะ คนมันต้องอย่างนั้นได้สิวะ เพราะการที่เจอมันต่างกันเว้ย เราอะคือเหมือนแบบ เออ โตมาเหมือนราชสีห์อะ เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นลูกรักอะฮะ ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือโตไปราชสีห์ก็คือโดนผลักลงเหวมาสามรอบสี่รอบก็ขึ้นมาด้วยด้วยตัวเอง เราแม่งต้องเก่งกับตัวเองอะพอเก่งกับตัวเองเสร็จไอ้เชี่ย กูก็เลยไม่ได้เหมือนชาวบ้าน <laughs> ก็เลยแบบเป็นคนอย่างเงี้ยแหละ ก็เลย เออ หลายๆอย่างก็เห็นว่าเป็นโอกาสได้ฮะ ขนาดตอนนี้ยังแบบ อืม ลองหาอะไรทำไปเรื่อยๆอ่ะ เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องรีบเก่งเหมือนชาวบ้านอ่ะ เราค่อยๆทำ เราแบบว่า เออ ไม่ได้ ฟิกตัวเองว่าเวลานั้นเวลานี้ แต่อาจจะต้องลองดูครับ ปรับไปเรื่อยๆ เพราะหลายๆอย่างอ่ะ เราแค่ยังไม่ได้มีเป้าหมายชัดเจนไง ใครจะมีเป้าหมายชัดเจนแล้ววะ <laughs> พอพูดตรงๆเลย เพราะว่าชีวิตคนเราอ่ะ ตอนสิบขวบเราแม่งโดนตั้งเป้าหมายแบบนึง พอเริ่มจบมหาลัยปุ๊บแม่งให้เริ่มทำงานแล้วกูต้องกูต้องคิดแล้วอ่ะ บางอย่างอ่ะ คือบางทีอ่ะ เรา <coughs> ผ่านมันมาได้การแบบ ไม่เหมือนกันนะ บางคนต้องโดนบังคับให้ทำงานแต่เด็ก แต่เรา มันเหมือนแบบเหมือนจะโดนบังคับ แต่สุดท้ายเราก็สบายกว่าชาวบ้าน <laughs> ทุกอย่างอะมันก็เลยแบบ เออ ไม่เหมือนกัน เพราะอย่างตอนนี้เราก็สนใจที่จะ ลองหาอะไรทำไปเรื่อย เช่น อ่า ลองเขียนหนังสือแต่ยังไม่ได้เขียน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาหน่อย อืม ก็ขอบคุณนะครับที่ยังดูกันอยู่ตรงนี้ เราก็ แวบๆไปแวบๆมาแหละ ก็เลื่อนไลฟ์วันเกิดนะครับ เพราะว่าเรา <laughs> จะต้องไปดูแลท่านพ่ออยู่ดี <laughs> เราก็จะแบบ เออ นั่นแหละ แวบไปแวบมาเนาะ ไว้เจอกันเมื่อดูแลท่านพ่อเสร็จนะครับ คอนเทนต์ทุกปีอะวันเกิดเราอะ ไว้เจอกันครับทุกคน สวัสดีครับ